สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทางช่อง Blue Eye White Rider ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่อง Blue Eye White Rider นะครับ จะพาทุกท่านมาชมกับพระชัยอยุธยานะครับ พิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระชัยอยุธยา พิมพ์เล็ก กุวัดเชิงท่านนทบุรีครับ ลักษณะองค์พระจะเป็นศิลปะแบบสุวรรณภูมินะครับ หรือราชวงศ์สุพรรณภูมิเป็นผู้สร้างนะครับ นี่ครับ น่าจะอวบอิ่มแบบนี้นะครับ แล้วเอกลักษณ์ของพระชัยทุกองค์ที่เหมือนกันคือใต้ฐานจะต้องเป็นดิน จะหล่อบางนะครับ แล้วก็จะมีดินตรงกลางเขาเรียกว่าดินหุ่นนะครับ พระพวกนี้จะถูกขึ้นพิมพ์ด้วยหุ่นก่อนนะครับ ด้วยหุ่นดินปั้น แล้วก็พอกด้วยเทียนนะครับ หรือขี้ผึ้ง จากนั้นจึงแกะรายละเอียดนะครับ จะเป็นบัวก็ดี จะเป็นอะไรก็ดีนะครับ แล้วก็จะทางช่างอยุธยาก็จะนำมาหล่อนะครับ องค์นี้ผมจะซูมให้ท่านดูชัดๆนะครับ เนื้อจะเหมือนพระชัยอยุธยาทั่วไปก็คือจะเป็นสำริดสนิมเขียวนะครับ ไม่ก็สนิมหยกนะครับ แล้วก็มีแผ่นทองคำเปลวแปะนะครับจะเรียกเขียวหรือจะเรียกหยกก็ได้ สนิมหยกคือสนิมที่กินจนถึงเนื้อในพระนะครับ สนิมหยกนะครับ จะกินถึงเนื้อในพระ ส่วนสนิมเขียวก็จะกินเฉพาะบริเวณข้างนอก กินไม่ถึงใน ถ้าล้างนะครับ ล้างด้วยกรดชนิดสูงก็อาจจะออก แต่ก็ไม่ใช่จะหลุดง่ายทันทีเลยนะครับ ลักษณะของพระแท้ของกุนี้จะเป็นเช่นนี้นะครับ ปัจจุบันหายาก ตัวจริงๆหายากนะครับ ผมเห็นเพื่อนสมาชิกหลายท่านเนี่ย เอามาไลฟ์นะครับ เอามาไลฟ์ลง YouTube ก็ดี ใน Facebook ก็ดี ส่วนมากจะเป็นตัวปลอมหมดนะครับ จะเป็นตัวถอด หรือไม่ก็ขึ้นพิมพ์ใหม่เลย สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรรู้ครับ พระชัยครับมันไม่มีดินมาหล่อตัน แถมเป็นรอยช่ออีก บางองค์นะ ตันยังไม่พอยังมีรอยช่ออีกนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่นะครับของดั้งเดิมของกุเนี้ยที่ขึ้นน่ะจะเป็นกุวัดเชิงท่าอยุธยาครับเป็นกุวัดเชิงท่าอยุธยา แล้วก็กุวัดพระศรีสันเพชรนะครับ เป็นพระที่สร้างยุคเดียวกันพร้อมกันแต่แยกบรรจุกุคนละวัดนะครับ ลักษณะพระจะต้องเก่าอย่างนี้ มีทองอย่างนี้นะครับ มีทองมีสนิมอย่างนี้ อันนี้แดดอาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับ สีมันก็เลยเพี้ยนหน่อยนะครับ ปกติมันเขียวนะครับแต่ในกล้องมันจะไม่ค่อยเขียว อ่า ผมให้ดูอีกองค์หนึ่ง นี่ ท่านไปเดินหาได้เลยครับ ตามแผงพระหรือตามสนาม ตามทั่วไปนี่ไม่มีนะ ถ้าท่านเจออย่างนี้นี่แท้เลยนะ แต่ส่วนมากมันจะไม่แท้ไง มันจะหล่อตันไง นี่ อันนี้ก็มีดินนะครับ ดินไทยนี่ แล้วก็หล่อบางหินขอบเลยเห็นไหมครับ นี่แหละคือของแท้ ตัวจริงๆ ตัวเป็นเลยล่ะ ที่ผมมาออกมาให้ท่านดูนะผมเห็นเพื่อนสมาชิกเอามาหลอกขายกันหลายตังค์บางองค์ก็สามพันห้ามั่ง หมื่นมั่งอะไรมั่ง เป็นพระชัยยุคต้น อ่าพระมหากษัตริย์องค์นู้นสร้างองค์นี้สร้างอันนี้ไม่ได้เป็นความจริงนะครับไม่ได้เป็นความจริง นี่ของจริงมันเป็นแบบนี้เลยนะครับอีนี่ของตกทอดเขามาเลยนะ ของตกทอดมาตั้งแต่โบราณโบราณของคนเฒ่าคนแก่เลยผมได้มานะครับผม อ่าได้มาต่างวาระกันมีอยู่แค่สององค์นะครับผมหามาสิบกว่าปีเนี่ยได้มาสององค์ นะครับ ที่พบเจอนะครับ นอกนั้นมันไม่ใช่นะมันหล่อตันนะครับ ในสนามมีขายอะ สามองค์ร้อยบางทีก็องค์ละยี่สิบบาทแล้วแต่เจ้าไหนจะขายนะพิมพ์นี้ ปลอมเยอะนะครับ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกจะมีการอ่าลงเขาเรียกว่าอะไรอะลงรักแดงแล้วก็ปิดทองด้วยแต่ก็ยังสไตล์เดิมคือก้นนี่จะหล่อตันไม่มีดิน อ่ามาสไตล์เดิมนะครับนี่แต่ตัวจริงของเขาเป็นอย่างนี้ เพราะมันมีของแท้ไงมันถึงมีการสร้างปลอมขึ้นมาครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีแท้เขาก็ไม่ปลอมขึ้นมาหรอกครับ เนาะ แล้วก็ปลอมได้ค่อนข้างเหมือนนะครับค่อนข้างเหมือน แต่น่าจะเป็นการขึ้นพิมพ์ใหม่เนาะเพราะรายละเอียดพิมพ์นี้เนี่ยอ่าพิมพ์ใหม่เขาเนี่ยมันชัด แต่ส่วนหุ่นเก่าดั้งเดิมเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เห็นไหมครับเพราะว่ามันเริ่มผุเดิมทีมันก็อาจจะชัดนะครับเพราะพระมันหล่อบางไงมันก็อาจจะเริ่มผุแล้วก็มีสนิมกินด้วยเนาะสนิมมันก็ตัวทำลายโลหะอยู่นะครับ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับอ่าให้ดูเป็นวิทยาทานเข้าไว้ไม่มีตะเข็บนะครับ ตะเข็บต้องไม่มีเลยพระชัยรุ่นนี้ครับแล้วก็มีทองลงเนี่ย หายากมากครับหายากมาก ฝากทุกท่านด้วยนะครับเป็นวิทยาทานช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์เผยแพร่ต่อไปนะครับเพื่อที่เราจะได้มีของแท้นะครับ ไว้ให้ลูกให้หลานเราชมนะครับไม่ใช่หลงไปเล่นของเก๊กันหมดนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากครับ